อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวิชาอัคลากเป็นวิชาซึ่งที่พูดเกี่ยวกับ สังคมศึกษาและจริยธรรมอิสลามนั่นเองนะครับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการรักษาสาธารณสมบัตินะครับให้นักเรียนเปิดหน้าสามสิบสี่แล้วครับเดี๋ยวครูจะรอนะครับให้นักเรียนเปิดหน้าสามสิบสี่บทที่สิบสามนะครับหน้าสามสิบสี่บทที่สิบสาม อ่ะนะครับเขาบอกว่าเรื่องการรักษาสาธารณสมบัติ นะครับ ในเรื่องนะครับที่ครูอ่านมาก็คือ มีชายคนหนึ่งนะครับมีเด็กคนหนึ่งทำกระจกแตกนะครับครูกำลังนั่งอยู่นะครับห้องพักครูนะครับ เด็กคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ทำกระจกแตกนะครับในห้องพักครูนะครับเช่น ไปเตะฟุตบอลนะครับโดนกระจกที่ครูนั่งพักอยู่ นะครับ อยากจะบอกให้กับนักเรียนว่านะครับของสาธารณสมบัติเนี่ยเราต้องรักษาให้ดีๆโดยเฉพาะของโรงเรียนเรานะครับนักเรียนโรงเรียนเทคนิคศึกษาเนี่ยเขาวกัฟมาทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกที่นักเรียนเรียนอยู่นะครับห้องเรียนทุกอย่างนะครับโต๊ะ เก้าอี้เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เขาได้นะครับวากัฟ ให้กับโรงเรียนเราต้องรักษามันให้ดีเพราะมันเป็นของวากัฟนั่นเองเช่นโต๊ะเรียนนะครับนักเรียน นักเรียนจะเอาปากกงปากกาหรือว่าดินสอไปขีดเขียนอะไรไม่ได้เอาลิขิตไปคงไปเขียนอะไรไม่ได้แสดงว่าเรานั้นไม่รักษาสาธารณสมบัติของโรงเรียนนั่นเอง นะครับ กระจกนะครับเวลานักเรียนเล่นฟุตบอลเนี่ยนักเรียนก็ระวังด้วยนะครับตรงไหนมีกระจกเนี่ยนักเรียนก็คอยระวังด้วยถ้าเกิดว่านักเรียนตั้งใจ ในการที่จะไปเอาฟุตบอลเนี่ยนะครับโดนกระจกแสดงว่านักเรียนเนี่ยไม่รักษาสาธารณสมบัติของโรงเรียนเองนะครับทุกอย่างนะครับที่อยู่ในห้องเรียนนักเรียนต้องรักษาให้ดีๆนะครับหน้าตรงหน้าต่างนะครับ ผ้ามงผ้าม่านนะครับเราอย่าเอาอะไรไปขีดเขียนหน้าต่างเราก็ต้องไม่เอาอะไรไปขีดเขียน นะครับหรือกำพงกำแพงโรงเรียนเราก็จะต้องไม่เอาอะไรไปขีดเขียน นะครับเอ่อหรือในห้องเรียนเนี่ยนะครับเอ่อ ฝาผนังห้องเรียนเนี่ยเราก็ไม่สมควรนะครับไม่ควรเลยดีกว่านักเรียนที่เราจะเอาไปขีดเขียนเพราะเรากำลังทำลายนะครับสาธารณสมบัติของโรงเรียนนั่นเอง นะครับเหมือนกับยกตัวอย่างนะครับเช่นไม่ใช่ในโรงเรียนอย่างเดียวนะครับสังคมภายนอก นะครับ ถนนอย่างเงี้ยสะพานอย่างเงี้ย สะพานเนี่ยนักเรียนจะเอาอะไรไปชงไปเขียนหรือทำลายก็ไม่ได้ นะครับแม่น้ำเนี่ยนะครับ เราจะเอาอะไรไปขว้างทิ้งในแม่น้ำก็ไม่ได้ถ้าเกิดเราไปขว้างเนี่ยมันจะเกิดขยะมันจะทำให้แม่น้ำเนี่ยนะครับเน่าเหม็นได้ นะครับทุกอย่างเราต้องรักษานะครับเป็นคุณสมบัตินะครับถนน นะครับเราก็ไม่ต้องเอาอะไรไปขีดเขียนไม่ต้องเอาอะไรไปพ่นนะครับเพราะแสดงว่าเรานั้นกำลังทำลายสาธารณสมบัตินะครับ ของส่วนรวมนะครับ ก็ฝากให้นักเรียนนะครับว่าสาธารณสมบัติของโรงเรียนเนี่ย นะครับไม่สมควรในการที่เราจะไปทำลาย นะครับยกตัวอย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้พัดลมพัดลมผ้าม่านหน้าต่าง ครับกร หรืออะไรก็ตามเนี่ยนักเรียนนักเรียนไม่สามารถในการที่จะไปทำลายเช่นเอาไปคงเอาไปขีดเขียนอย่างนี้ก็ไม่ได้กำแพงโรงเรียนก็เหมือนกันนะครับนักเรียนจะไปเอาดินสอไปเขียนนะครับหรือเอานะครับสีไปพ่นก็ไม่ได้นะครับอ้าวนะครับเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ว่ายังไงว่า วัลลอฮุลายุฮิบบุลฟาซาดและอัลลอฮ์นั้นไม่ทรงชอบการก่อความเสียหาย อันหมายความว่าเช่นสมมุติว่า เราเอาอะไรเนี่ยครับ ไปทำลายเช่นโต๊ะเก้าอี้เนี่ยเราเอาดินสอไปเขียนเอาปากกาไปเขียนเอาลิขิตไปเขียนแสดงว่าเราเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ไม่ทรงชอบในพฤติกรรมเราเพราะเรานั้นไปทำความเสียหายกับของสาธารณสมบัติของโรงเรียนนั่นเอง นะครับก็อยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับ รักษามันให้ดีสาธารณสมบัติของโรงเรียนนะครับหรือส่วนรวมนะครับบนสะพานก็ไม่เอาอะไรไปขีดเขียนฝาผนังก็ไม่ควรในการที่เอาอะไรไปขีดเขียนถนนอะไรก็ไม่ต้องไม่ต้องเอาอะไรไปขีดเขียนนั่นเอง นะครับ นี่ก็คือเป็นวิชาเกี่ยวกับสอนให้เรานั้นรู้จริยธรรม เกี่ยวกับให้เรานั้นรักษาสาธารณสมบัติของโรงเรียนและของส่วนรวมนั่นเอง หวังว่านะครับ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนวันนี้นะครับนักเรียนจะต้องเอาไปปฏิบัติ เอาไปใช้นะครับในชีวิตประจำวันของนักเรียน นะครับอย่าเอาอะไรไปสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ทำไม่ดีในโรงเรียนของใช้ของโรงเรียนหรือสถานะประโยชน์ที่นักเรียนนะครับได้ ได้เจอนะครับไม่ว่าจะเป็นสะพานถนนทุกอย่างนะครับสะพานลอยเนี่ยไม่ต้องเอาอะไรไปเขียนฝาผนังนะครับนักเรียนเดินไปนะครับที่ไปรถเมล์ไม่ต้องเอาสีไปพ่น นะครับนี่ก็คือหวังว่านักเรียนนั้นจะต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองครูขอจบไว้เท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์